แผงมือสองราคา เจ็ดร้อย บาท มาดูกันเลยว่าไฟจะออกเท่าไหร่ สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งกับผมในช่องโดนัทสไตล์นะครับ วันนี้จะพามาดูแผงโซล่าเซลล์มือสอง ราคา เจ็ดร้อย บาท ที่ผมสั่งมานะครับ จริงๆแผงมาถึงแล้วประมาณเกือบสองอาทิตย์นะครับ แต่ยังไม่มีเวลา ช่วงนี้งานยุ่ง วันนี้ก็เลยเอาแผงเนี่ยมาลองวัดไฟดูนะครับ ว่าจะได้กี่โวลต์ อันนี้เป็นภาพบรรยากาศตอนเช้าวันที่สองมิถุนายนนะครับ ประมาณแปดโมงเช้าแดดก็ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะครับ มีเมฆครึ้มๆบางส่วน เหมือนจะมีฝนตกนะครับ อันนี้ผมก็ทำการลองวัดโวลต์ดูครับ อาจจะตะกักนิดนึงนะครับ เพราะว่าผมถือกล้องมือหนึ่งแล้วก็วัดมือหนึ่ง โอเคครับ นี่เลยครับ ไฟจากแผงที่ผลิตได้ประมาณ แปดสิบแปดจุดเก้า แปดสิบเก้า โวลต์นะครับ ตัวนี้เป็นแผงอมอร์ฟัสนะครับ ผมได้แปะ อ่า เนมเพลทของแผงไว้แล้วที่ช่วงต้นคลิปนะครับ ผมสั่งมาทั้งหมด สี่ แผงนะครับ กะจะเอามาอนุกรมกัน ทำเป็น ไฮโวลต์นะครับ แล้วเอามาเข้า สวิตชิ่ง อีกทีนึง หลังจากนั้นก็จะเอาไปดันตัวกริดไทนะครับ เพื่อช่วยลดค่าไฟที่บ้านนะครับ เพราะว่าผมเนี่ยเลี้ยงปลาคาร์ฟที่หน้าบ้านนะครับ ต้องใช้ปั๊มน้ำแล้วก็ปั๊มออกซิเจน ทำให้ค่าไฟเนี่ยพุ่งขึ้นมาสูงเลยทีเดียว เป็นไงกันบ้างครับ กำลังไฟแรงดีเลยทีเดียว อันนี้ก็คือตัวสเปคของแผงนะครับ เป็นแผงขนาด หนึ่งร้อยสี่สิบห้า วัตต์นะครับ ก็ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ